วันนี้ช่อง Turbo Trend จะพาทุกคนดำดิ่งเข้าไปในโลกของเครื่องจักรก่อสร้างยุคใหม่ กับรถขุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดรุ่นหนึ่งของปี 2026 นั่นคือ Hitachi ZX210LC6 รถขุดขนาดกลางที่รวมเอาพลังความแม่นยำความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาไว้ในคันเดียว ผลงานชิ้นนี้มาจากผู้ผลิตระดับโลกอย่าง Hitachi ซึ่งมีชื่อเสียงยาวนานในด้านเครื่องจักรที่ไว้ใจได้ ใช้งานหนักได้จริงและตอบโจทย์การทำงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทั่วโลก เมื่อมองจากภายนอก ZX210LC6 ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งตั้งแต่แรกเห็น ดีไซน์ของตัวรถสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของ Hitachi อย่างชัดเจน เส้นสายของบอดี้ดูทันสมัยดุดันแต่ก็แฝงไปด้วยความเรียบหรูโทนสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยให้รถดูโดดเด่นในไซต์งาน ไม่ว่าจะเป็นกลางเมืองหรือพื้นที่ก่อสร้างขนาดใหญ่ โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้มีความสมดุล น้ำหนักกระจายอย่างเหมาะสมช่วยให้การทำงานมีเสถียรภาพสูง แม้ต้องทำงานบนพื้นที่ไม่เรียบหรือมีความลาดชัน ช่วงล่างแบบแทร็กยาวถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักโดยเฉพาะ ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะกับพื้นผิว ลดการลื่นไถลและเพิ่มความมั่นคงขณะขุดหรือยกวัสดุหนักๆลูกกลิ้งและเฟืองต่างๆผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงทนต่อการสึกหรอทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน เหมาะกับสภาพงานในประเทศไทยที่มักมีทั้งดินโคลน ทรายและหินปะปนกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความเงียบและความสบาย ห้องโดยสารถูกออกแบบให้ลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนจากภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ เบาะนั่งผู้ควบคุมเป็นแบบปรับระดับได้ รองรับสรีระของร่างกายช่วยลดอาการปวดเมื่อยหลังจากการทำงานเป็นเวลานาน พวงมาลัยและจอยสติ๊กควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้การควบคุมเป็นธรรมชาติไม่ต้องออกแรงมาก หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลให้ข้อมูลสำคัญครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิระดับน้ำมันโหมดการทำงานและสถานะระบบต่างๆ ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่าย ช่วยให้วางแผนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาใหญ่จากการละเลยการดูแลรักษา หัวใจของ Hitachi ZX210LC6 คือเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงที่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองต่อการใช้งานหนักอย่างแท้จริง เครื่องยนต์ให้พลังที่สม่ำเสมอ แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำให้การขุดตักและยกวัสดุเป็นไปอย่างราบรื่น แม้ต้องทำงานกับดินแข็งหรือหินขนาดใหญ่ ระบบไฮดรอลิกที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ถูกปรับจูนมาอย่างลงตัว การตอบสนองรวดเร็วควบคุมได้แม่นยำช่วยให้ผู้ควบคุมทำงานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบประหยัดน้ำมัน ZX210LC6 มาพร้อมโหมดการทำงานหลายรูปแบบ ผู้ใช้งานสามารถเลือกโหมดให้เหมาะสมกับลักษณะงาน เช่นโหมดพลังสูงสำหรับงานหนักโหมดมาตรฐานสำหรับงานทั่วไป และโหมดประหยัดสำหรับงานที่ไม่ต้องการแรงมาก การเลือกโหมดที่เหมาะสมช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการควบคุมต้นทุนในระยะยาว ในด้านความทนทาน Hitachi ให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกจุด แขนขุดและบูมถูกผลิตจากเหล็กเกรดพิเศษ เสริมความแข็งแรงในจุดที่รับแรงสูงเป็นพิเศษ ลดโอกาสการแตกร้าวหรือบิดงอเมื่อใช้งานหนัก ระบบกรองอากาศและกรองน้ำมันถูกออกแบบมาให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นมาก ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิก ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ZX210LC6 ให้ความสำคัญห้องโดยสารมีโครงสร้างป้องกันการพลิกคว่ำและการตกกระแทก กระจกนิรภัยรอบด้านช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงาน ระบบกระจกมองหลังและกล้องช่วยลดจุดบอด ทำให้การทำงานในพื้นที่แคบหรือมีคนงานจำนวนมากปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับการใช้งานในประเทศไทยรถขุดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับสภาพอากาศร้อนชื้นได้เป็นอย่างดี ระบบระบายความร้อนมีประสิทธิภาพสูง สามารถทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานานโดยไม่เกิดปัญหาความร้อนสะสม ระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสม ลดความเสี่ยงจากความชื้นและฝน ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา ZX210LC6 ถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่ายจุดตรวจเช็คประจำวันสามารถเข้าถึงได้สะดวก ลดเวลาในการตรวจสอบและซ่อมบำรุง ช่วยให้เครื่องจักรพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ซึ่งหมายถึงลดเวลาหยุดงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำโครงการต่างๆ เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงรถขุดรุ่นนี้สามารถทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานขุดร่องวางท่องานถนนงานฐานรากงานปรับพื้นที่หรือแม้แต่งานเหมืองการควบคุมที่นุ่มนวลช่วยให้การทำงานมีความแม่นยำ ลดความผิดพลาดและเพิ่มคุณภาพของผลงานผู้ควบคุมสามารถทำงานได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพงานที่ท้าทาย สำหรับผู้ประกอบการและผู้รับเหมาที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ในระยะยาว Hitachi ZX210LC6 ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าด้วยสมรรถนะที่ครบถ้วนเทคโนโลยีที่ทันสมัยและต้นทุนการใช้งานที่เหมาะสมรถขุดรุ่นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงาน แต่เป็นพาร์ทเนอร์ที่ช่วยผลักดันธุรกิจให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ในปี 2026 ที่การแข่งขันในวงการก่อสร้างเข้มข้นขึ้น การมีเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพคือข้อได้เปรียบที่สำคัญ Hitachi ZX210LC6 แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเทคโนโลยีรถขุด ที่ผสมผสานพลังความทนทานความประหยัดและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเชิงลึกของ Hitachi ZX210LC6 จากช่อง Turbo Trend หวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพ และเข้าใจศักยภาพของรถขุดรุ่นนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวรีวิวเครื่องจักรหนัก เทคโนโลยียานยนต์และเรื่องราวในโลกอุตสาหกรรมอย่าลืมกดติดตามช่อง Turbo Trend เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ